ซ้อมหน้าหนาว
แม่งย่างเนื้อกันตุน
ย่างไก่มา โอ้ยไปหาไก่มาย่างปลาแดกเด้อ
ลูกเต้าเหล่ากาครับ เป็นไงบักหลา
อืมโอ้ยครับ
แซ่บบ่
ไม่แซ่บ
บ่
กินเขาวบ่แซ่บ
เออเอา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 
ลูกกินเขาวบ่ค่อยแซ่บหรอก
เอาแก้วมาอีกสามใบ
อืม
ครับ แก้วพลาสติกเด้อ
นี่แหละครับ
อืม ปาน
ของจริงของจริง ฮะ
ตกแลงมากอะหาแต่แนวกินหาแต่แนวเห็นจั่งซี้ล่ะหัวหน้าเพิ่น
สุกแล้วเหรอลูก
อืม
บ้าหรือบ้างดิ
ไปกินอยู่ร้านไหน
ตามแผน
ไปกินอยู่ร้านไหน เชอมัว โอ้
โอ้ยย่างเนื้อให้มึง
เชอมัว
ให้ลูกให้หลานกิน
อืม
มันก็กินแซ่บคือหยังนี่เด้
อืม
อยู่ทางสวน
แซ่บบ่ปัน
อร่อย
ปันปุนแซ่บหลายโอ้ยมีแฮง
ทางอะไรนะ
อืม
ยาวๆมาฐานอย่างดี เอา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  กินตัวไหนๆมันแซ่บพูดอ่ะ
อืม
มึงดูเปียง
มันยังไม่สุกนั่นน่ะ
เออกินข้าวแลงนำกันครับโอ้
โอ้ย
เออเอาเอาเอา
ยก็ยังมาบ้างพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน
จะรู้จักอยู่สุก
กินข้าวแลงนำกันพอนะ
แต่ว่าในกินข้าวแล้วกินแต่กับ
ดิบเอา
เออ
อืมข้าวอยู่นี่อืมอืมข้าวเดี๋ยวโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ บ่ได้เด้นี่บ่ได้เด้นี่
พี่กดพี่กดมา
เออ
อืม
โอ้ยมาตรฐานอีหลีว่ะ ผมกินแบบแซ่บๆเบิ่งกันนะกินแบบแซ่บๆเบิ่งแหน่
แม่
กินแบบแซ่บๆเบิ่งแหน่นะ มันเป็นจั่งใดกินแบบแซ่บ
อืม
พูดอ่ะเอ้ย มุมบับมุมบับโลด โอ้ยพูดนะครับเบิ่งเอา มันจังบ่ ลูกแม่ยิง เอาแซ่บสูแซ่บ